เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมคุณกล้วยอีกแล้วนะฮะใน Vanguard The Days นะครับผมวันนี้เนี่ยหลังจากคราวที่แล้วใช่ปะที่เราไปสู้กับคุณพี่หัวเหลืองแล้วเราก็ <laughs> ชนะมาได้นะครับวันนี้มาเดี๋ยวเรากลับมาที่ร้านแล้วเราก็คงมีในเรื่องต่อแล้วแต่ก่อนไปให้เวลากับสปอนเซอร์ของเรา Level Up Korat ครับผม Level Up สินค้า cardgame แท้ถูกลิขสิทธิ์หาซื้อได้ง่ายๆพร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราชเล่นเกมการ์ดให้สนุกและมา Level Up ไปพร้อมกัน โอเค หลังจากคราวที่แล้วเราเอาชนะที่ศาลเจ้าได้ใช่ปะวันนี้เราต้องกลับมาที่ ร้าน cardgame ของคุณโกเซสึนะครับผมไปผมไปรู้มาแล้วว่าไอ ไอไอพวก side quest เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแบบว่าอารมณ์มันก็จะแบบว่ามาสู้กันมาสู้กันแค่นั้นแหละ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยผมจะไป main quest ได้อย่างสบายใจละไป main quest ไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อืม นั่นมันค่อนข้างแย่เลยนะ ใช่แล้วล่ะ เออ ลาเซนอย่าร้องไห้ไปเลยนะลาเซน
大丈夫か？
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถเล่น Vanguard ได้ต่อซะหน่อยนี่นะ นั่นสิมาซารุพูดถูก เราก็แค่มาสู้ด้วยกันต่ออีกครั้งหนึ่งยังไงล่ะ
僕は。
แต่ว่าผมน่ะ ฉันรู้นะว่านายอยากพูดอะไรลาเซนไม่ว่ายังไงซะเราก็แพ้นี่นะ เราไม่สามารถอยู่ร่วมกันเป็นทีมต่อได้แล้วล่ะตอนนี้ นั่นก็เพราะว่าพวกเราพ่ายแพ้ยังไงล่ะ ผมเข้าใจใช่ไหม ใช่เหรอแพ้แพ้ยุบทีมเลยเหรอ <laughs> แย่แล้ววะมันแพ้ยุบทีมเลยเหรอวะ นึกไม่ออก <laughs> แย่แล้วครับความทรงจำด้านเนื้อเรื่องขนาดไปดูย้อนมาแล้วยังไม่รู้เลยว่าแพ้ยุบทีม ใช่เหรอไม่ใช่คราวที่แล้วเรา อ๋อเราเราแพ้สองใช่ปะแต่เราชนะแค่หนึ่งเหรอไม่ใช่ดิ อะไรวะนั่นอะเพียงแค่ชนะก็พอแล้ว มีคนลุ้นอยู่ข้างสนามเต็มเลย อะอย่าบอกแล้วแพ้ ไม่ต้องสู้เองด้วยวะ ได้ได้ได้กลัวสู้แล้วผมชนะดิโอ้เกมเกม อ่ะเดี๋ยวดูต่อแล้วกันครับเอออยู่ดีต้อนรับ เออ ใครเข้ามา เอ๊ะตกใจกันหมดเลยนะครับ ใครอะเฮ้ยพี่หัวเหลือง จะเรียกพี่หัวเหลืองไม่ได้มันไม่เหลืองทั้งหัวพี่หงอนเหลือง <laughs> เฮ้ยนี่มันซัสกินี่นะ
カナ、ユイ。
คานะแล้วก็ยูอีด้วย
どうして？
มาทำไมอ่ะเออนั่นสิมาทำไมกันอ่ะฮะ ทีมดราโกมูนโดน ฮะ <laughs> ทีมดราโกมูนน่ะถูกยุบแล้ว พวกเรามาที่นี่เพื่อให้พวกนายรู้เอาไว้ เอ๊ะ เอ้าแล้วโดนยุบได้ไงอะ
だと。
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกนายชนะการแข่งขันเมื่อวานนี้นี่นะ ใช่ พวกเราชนะ เอ๊ะ นั่นก็หมายความว่า เรายุบทีมก็เพราะว่าเราเจอบางคนที่ enjoy ในการเล่น Vanguard มากกว่าพวกเรายังไงล่ะ เอ๊ะ หมายถึงอิจิโรจิเหรอ
私？
แต่ฉันเหรอ
おい。
เฮ้ย อิจิโรจิ นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฮะ
違う、そうじゃない。
เอ่อ ฉันก็แค่ไปสู้กับซาสึกิอีกรอบหนึ่งเมื่อวานแล้วก็
ああ。
ใช่แล้วล่ะ มันก็นานมาแล้วนะที่ฉันไม่มีการต่อสู้ที่ดีแบบนั้นน่ะนะ
たつき。
อ๋อ งี้นี่เอง so that's how it is อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะซาสึกิ มันเป็นแบบนั้นนั่นเอง
たつきさん。
เอ่อ ซาสึกิซัง
一同士さん。
ฉันก็แค่เชื่อว่ายูกิที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เป็น Vanguard รุ่นถัดไปที่แท้จริงยังไงล่ะ เอ่อ มันไม่เรียกว่าการ fight เหรอวะ มันไม่เรียกว่าการ fighter เหรอ Vanguard นี่คืออะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ Vanguard นี่ไม่ได้ไปมันไม่ได้เรียกเกมการ์ดเหรอ เออ เขาบอกว่ายูกินี่เป็น True Vanguard of the Next Generation เลยนะ เป็น Vanguard ที่แท้ true ในรุ่นถัดไปเลยนะ ในเออใน generation ถัดไปอ่ะ
どうかな。
ฉันก็แค่คิดว่าเธอน่ะเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าที่ฉันควรตามติดไปยังไงล่ะ ยกให้ ยกให้เป็นหัวหน้าเลยเหรอ อ๋อ อย่าบอกนะจะรวมทีมกันอ๋ออ๋อซาสึกิ
えっと。
เอ๊ยูกิซาสึกิบอกเราแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานน่ะ ขอโทษ ขอโทษด้วยนะยูกิ พวกเราไม่รู้เลยว่า เธอกดดันตัวเองมากแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องมาซารุน่ะ คคานะ ยุย
どうかな。
แต่ว่าเราทุกคนก็ยังคงสามารถเล่น Vanguard ได้อีกใช่ไหมในสักวันหนึ่ง ไม่สิ ในเร็วๆนี้แหละ ใช่ไหมล่ะ หัวหน้า
ねえ。
เรียกหัวหน้าเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ พวกเธอแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะเรียกฉันว่าหัวหน้าน่ะ
一同士。
อิจิโรจิ อืม
お姉ちゃん。
ไม่เอานะพี่ ได้โปรดเถอะนะ อ่า ต้องยอมรับเป็นหัวหน้าใช่ปะนี่มันยัดเยียดความเป็นหัวหน้าให้ชัดๆเลยดีกว่า เราน่ะไม่ได้ต้องการให้เธอเป็นหัวหน้าของเราหรอกนะ
君がいいんだよ。お願いできるかな。
แต่เราจำเป็นต้องมีเธอเป็นหัวหน้าต่างหากล่ะ เธอทำให้เราได้ไหม นี่ ใช้คำว่า need เลยนะครับ แบบว่าเธอจำเป็นต้องเป็นเลยอะ <laughs> ได้สิ ได้เลย แล้วก็สิ่งที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ คืออะไรอะ ต้องซื้อการ์ดใหม่เหรอ อัปเดตเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มิกะเหรอ
はあ？
ฮะ ฮะ พวกนายก็อยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย เออ มิกะ อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนกับที่ฉันพูดไว้เลยว่าฉันจะมันฉันจะไม่กลับมาอีกนะ
でも。
ฉันเพียงแค่เอ่อแวะมาเฉยๆ บังเอิญแวะมา <laughs> ซึนอีกแล้ว ยังไงก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะมิกะ พวกเรากำลังรอเธออยู่เลยล่ะ หืม
ミカ。
มิกะ
ミカさん。
มิกะซัง อ้าว ถอยเลย สำหรับฉันและทุกๆคนอื่นๆที่นี่น่ะ นี่น่ะคือสถานที่ที่ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ミカ。
แต่ว่าเราไม่สามารถทำมันได้โดยที่ไม่มีมิกะหรอกนะ จะมาเข้าร่วมกับเราได้ไหม อ้าว นี่เป็นการทาบทามเล็กๆ ไม่ ไม่เล็กแหละ แต่ว่าตรงๆเลย อ่า คุณมาซารุว่ายังไงล่ะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ คุณคือคนที่บอกให้ผมไม่ต้องร้องไม่ใช่เหรอเมื่อกี้น่ะ
ちげえ。
อ้าว ตอนนี้มาซารุจะร้องแทนแล้ว <laughs> ตื้นตันใจ มันตื้นตันใจใช่ไหมมาซารุ เอ้ยนะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นหรอกนะ เอ่อ นี่มันไม่ใช่น้ำตาหรอกนะ มันก็แค่ เอ่อ ไฟจุยส์เหรอ <laughs> ฝุ่นเข้าตาน่ะ เออ ไม่ ไม่ ไม่สิ นั่นมันคือเหงื่อออกที่ตาต่างหากล่ะ ฉันก็แค่ เอ่อ มีเหงื่อออกหลังจาก เอ่อ <laughs> หลังจากที่ต่อสู้มาอย่างยากลำบากน่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะ เฮ้ย โกหกหน้าด้านๆจริงเลย <laughs> เฮ้ย โนคุน่า เอ้ย มาซารุที่กำลังน้ำตาคลอเบ้าที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย มันคงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะเห็นนะนะ
ああ。
อ่า ก็ได้ งั้นฉันก็จะเข้าร่วมกับพวกนายด้วย
だと
เอ้ย ว่าไงนะมิกะ เอาดิ ได้เวลา โชว์ให้เธอเห็นแล้วว่า <laughs> เหงื่อออกที่ตาของจริงน่ะมันเป็นยังไง
決めた。
ถึงเวลาสำหรับการแข่งขันเซสึกะ Formation การแข่งขันรำลึก การก่อตั้งเซสึกะแล้วล่ะนะ ที่จัดขึ้นโดยฉันเอง <laughs> เป็นเซสึกะ Formation Commemorative ครับนะครับ เขาบอกว่าจัดเอง มันการแข่งขันกระชับมิตรเหรอ <laughs> พวกนายเตรียมตัวให้ดีซะล่ะ
行くぜ。
เดี๋ยว จะ จะบวกกันเลยเหรอ <laughs> ถือว่าเป็นวันดีเหรอ วันดีเราก็ต้องสู้กันสู้กันเงี้ยเหรอ ฉันเดาว่าพวกนายคงจะจองที่ของร้านทั้งหมดเลยสินะวันนี้น่ะ <laughs> จองร้านหมดเลยเหรอ อุ๊ย
こちらが次の候補者たちです。
สั่นมาที่ไหนเนี่ย นี่คือเราผู้ที่ได้รับเลือกถัดไป เป็นแคนดิเดตที่เติม S นะครับ แปลว่ามีหลายคน นี่ ไหนขอดูหน่อยสิ อื ไม่มีใครสักคนเลยที่จะมายืนต่อหน้าฉันได้นะหืม
一同寺行き。
อิจิโดจิยุกิอย่างนั้นเหรอเทสึเกสึกะเหรอ
決めたよ。
<laughs> ตัดสินใจได้แล้วล่ะ โอ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อยู่ดีก็มีแบบว่าตัวร้ายเหรอ ก็คือตัวร้ายปะตัวร้ายบางอย่าง มาโทนสีมืดอย่างนั้นตัวร้ายแน่นอนครับโผล่ออกมา เออไอ้ตอนนี้ไม่มีแข่งเว้ย ถ้าไม่มีการเล่นการ์ดเราไม่ได้ครับ เราต้องไปต่อใช่ปะ <laughs> อ๋อแปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทีมมันจะโดนยุบไปใช่ปะเพราะว่าแพ้ สวัสดี เอ๊ะ แล้วไหนราเซนล่ะ เอ๊ะดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่มาที่นี่นะ ฉันคิดว่าฉันมั่นใจเลยเดี๋ยวก็มาเองอะนะ
一同寺。
เออ มาจังหวะประจวบเหมาะเลยจิโรจิหืม
どういうこと？
หมายความว่ายังไงอะอ้าวนี่อะไรอะ Berserk Invitation นะครับผม เป็นใบใบชวนเหรอ ดูนี่สิในที่สุดก็มาถึงแล้วล่ะ
ユキ。
ยูกินี่มันสำหรับเธอนะ
これは。
อ่า เดี๋ยวนะ มันคงไม่ใช่สิ่งนั้นใช่ไหม
ねえ。
สิ่งไหนอ่ะ นั่นมันคืออะไรกันน่ะ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเธอไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอไอ้ไม่เอาหน้าไอจิโรเจ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Vanguard Fighter มี Vanguard Fighter ที่ไม่รู้จักสิ่งนี้อยู่ด้วยอะนะ
どういうこと？
แล้วมันคืออะไรกันล่ะ
と。
เอ่อ ดูเหมือนว่ามันอะไรนะมันคืออะไรกันนะ
そうだ。
<laughs> เออ มันน่าจะไวกว่านะ ถ้าเธอดูมันด้วยตัวเองน่ะ อ่า หยิบมาเปิดดูเหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย นี่มันคนที่เป็นเงาเมื่อกี้ปะ ชื่อว่าไทจิอาราคาวะนะครับผม มีหงอนอยู่สองอัน ถึงเวลาแล้วล่ะที่เรา fighter ทรงพลังจะมารับเกียรติยศกันอีกครั้ง <laughs> ถึงเวลาแล้วเหรอ The day has come
ベルセルク
นี่คือ Berserk
チャレンジ。
Challenge
荒川大志です。
Challenge ด้วยนะ ผมเป็นผู้ช่วยไทจิอาราคาวะ
タイトノイです。
ผมคือไทโตะโนอิโนอิเหรอ ไทโตะโนอิ และอย่างที่เคยเราจะเฟ้นหา fighter สุดยอด fighter จากทั่วทั้งประเทศ และ challenger เหล่านั้นจะสามารถได้รับเกียรติยศไปในท้ายที่สุดของการสู้ของการต่อสู้ได้หรือเปล่า
楽しみにしててね。
เราหวังว่าพวกคุณจะติดตามต่อไป
へえ。
<laughs> อะไรวะเนี่ย นี่มันหมดแล้วเหรอ
やあみんな。
สวัสดีทุกคนยังเล่น Vanguard อยู่เหมือนเคยใช่ไหม เคนจิ เมกุโระนะครับ เดี๋ยวนะ ไอตัวอื่นนี่คือแบบ ไม่ ไม่มีไอสอง ไอสองคนก่อนนะนี่คือไม่มีหน้าแนะนำตัวนะ มาไอหมอนี่มีหน้าแนะนำตัวเฉยเลยครับ เป็น president ของ Berserk นะครับ เป็นประธานของทีม Berserk มั้งทีม อันนี้น่าจะเป็นชื่อทีมนะครับ Berserk National Card Shop Chain อ๋อ เป็นประธานของ Berserk เป็นร้าน card shop นะครับ ที่มีสาขาแบบเป็น chain อะแบบอารมณ์แบบไปเปิดเป็นแบรนด์นี้อยู่ทั่วประเทศอะไรเงี้ยครับทั่วประเทศทั่วโลก พรสวรรค์ที่ท่วมท้นของเขาทำให้ได้รับความเคารพจากทุกคนรอบข้างนะครับ มันใช้คำว่า command เลยอะผมไม่รู้จะแปลว่าอะไรเดี๋ยวมันมันมันดูเป็นคำที่แรงเหมือนกันนะทำแบบทำให้คนรอบข้างแบบต้องสยบเลยอะเออ แปลว่าไอ้หมอนี่ แววมาแล้วครับ ตัวร้ายชัวร์ตัวร้ายชัวร์ <laughs> ตัวร้ายชัวร์
ふん。
เอ๊ะเคนจิเมกุโร่อย่างนั้นเหรอ
そうね。
เขาน่ะเป็นเจ้าของวิดีโอพวกนี้แหละ แล้วเป็น owner ของ Berserker ด้วยนะ ร้าน cardgame ระดับชาติ ระดับชาติเลยนะ ระดับชาติที่แพร่หลายไประดับชาตินะนะ อ๋อ เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ cardgame น่ะ
すごいじゃない。
โอ้ย ยอดเลย ซี อี โอ นี่นะ
ああ。
วิดีโอของเขาเนี่ยส่วนมากก็นำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลมากมายเกี่ยวกับ Vanguard นะ แต่ว่าไอวิดีโอรูปแบบนี้น่ะ ค่อนข้างโด่งดังกับ fighter เลยนะ หมายถึง ดัก duel หน้าปากซอยเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือหา fighter มาสู้กันเนี่ยเหรอเชี่ยเหมือนเราเลยดีกว่า ถ้าถ้าเธอสามารถเอาชนะคันจิในการต่อสู้ได้แล้วก็ ใช่แล้วเธอก็จะได้สุดยอด rare card ไปครอบครองยังไงล่ะ
へえ。
เอ๊ะนั่นมันหมดแล้วเหรอ นี่นี่คือทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย ฉันน่ะ ดูวิดีโอพวกนั้นเป็นร้อยร้อยรอบเลยล่ะ แล้วก็ฉันก็ subscribe channel ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม subscribe subscribe <laughs> อย่าลืม subscribe คุณกล้วยด้วยนะครับ นี่ อ่า ฉันเองก็เหมือนกันแหละนะ นี่ทำหน้าแดงๆนะแบบว่าเป็นแฟนคลับ
ミカ。
แต่ว่าไม่แสดงตัว เพราะงั้นพวกคุณสามารถคอมเมนต์แสดงตัวได้นะครับผม ใครเป็นแฟนคลับ Vanguard นะครับ หรือแฟนคลับคุณกล้วยก็ได้นะ <laughs> อ่ะเธอก็ด้วยเหรอมิกะ
ちょっと。
เออเดี๋ยวสิก็ก็ใช่แหละ แต่ฉันไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อะไรแบบนั้นหรอกนะ อืม แปลว่าอิจิโรจิแม่งไม่รู้จักคนเดียวใช่ปะเพราะว่าเป็นมือใหม่
え、あはは。
มือใหม่ที่สามารถตบมือเก่าได้คุณคิดว่าไงอะครับ <laughs> พวกนายก็น่าจะรู้จักเขาค่อนข้างเยอะพอตัวเลยสินะ แน่นอนพวกเรารู้จักละ และเขาก็เป็นอดีต member ของเกสึเกสึกะด้วยนะ
え、
อ่านี่มันเพื่อนเก่าเหรอ
そうなんだ。
เฮ้ยล้อกันเล่นหน้า
どういうこと？
เขาเคยอยู่เซสึเกสึกะด้วยเหรอ
そうね。
ฉันเองก็จำไม่ค่อยได้มากนะ แต่เขาเนี่ย ค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยล่ะ
えーっと。
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะนะ ตอนอยู่กับทีม เหมือนกับเป็นเอ่อพวก lone wolf น่ะหมาป่าเดียวดาย แต่ตอนนี้น่ะเขากลับกลายเป็นอีกคนนึงเลยล่ะ คือพูดเยอะเหรอ
うん。
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีคนแบบนั้นอยู่ในทีมของพวกนายด้วยนะ ก็นั่นแหละนะ ทุกคนแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองเมื่อคุณโกเซสึหายตัวไปน่ะ แยกกันไปเติบโตเงี้ยเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเขาไปเจออะไรหลังจากนั้น แต่ว่าดูเขาตอนนี้สิ เออ ฉันอิจฉาเขาจังเลย ต้องอิจฉาด้วยเหรอ เขาไปผ่านอะไรมาก็ไม่รู้ ขอบคุณทุกคน for watching another one of my video ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอของผมอีกครั้ง คนถัดไปที่จะนำความพ่ายแพ้ให้กับฉัน ก็คือคนที่มี emblem นี้อยู่กับตัว เช่นเดียวกับคุณยังไงล่ะ หา คือส่งมาให้อิจิโรจิก็คือ เอากูกูต้องไปแล้วเหรอ อ๋อ อ่ะงั้นนี่ก็คือ อ่าใช่แล้วล่ะ มันคือจดหมายเชิญให้ไป Berserker Challenge น่ะ
でも。
แต่ว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ ทำไมอย่างนั้นเหรอ ก็เพราะว่าเธอน่ะสุดยอดยังไงล่ะ เธอน่ะชนะมาตลอดเลยนะ ตั้งแต่เธอเริ่มเล่น Vanguard น่ะ อ่าฉันไม่เคยบอกใครก็จริงนะ แต่ว่าฉันก็พยายามที่จะอยากได้การ์ดเชิญด้วยตัวเองเหมือนกันนะนะ
負けるのくせに。
<laughs> แต่ไม่ได้เงี้ยเหรอ เอ๊ะมือใหม่อย่างเธอเนี่ยนะ มือใหม่อย่างนายเนี่ยนะ <laughs> มันพูดกับมาซารุเนี่ย มือใหม่อย่างนายเนี่ยนะ จะไปได้การ์ดเชิญได้ยังไง ว่ายังไงนะมิกะ อ่าไม่มีอะไรหรอก
どう
แล้วเอาไงล่ะยูกิ
どうしよう。
เออว่ายังไงกันดีนะ ทำไมไม่ไปลองกันล่ะฮะ เอ๋
すげえよ。
มันไม่เพียงทำให้ทีมเราโด่งดังขึ้นเท่านั้นนะ แต่ว่าก็ยังได้การ์ด rare อีกด้วยนะ การแข่งนั่นนะ ก็คือกูกูต้องยอมไปใช่ปะ <laughs> กูยอมไปใช่ปะ ลองคิดดูสิว่าคุณโกเซสึจะ happy แค่ไหนเมื่อมี <laughs> เมื่อเขาเอาการ์ดนั่นน่ะมาวางอยู่ในร้านน่ะ <laughs> อันนี้แม่งเริ่มมึงมึงเริ่มโน้มน้าวแล้วนะมึงเริ่มโน้มน้าวนะมาสรุ แต่ฉันมั่นใจเลยนะว่าเธอเอาชนะเขาได้นะ
やめとけ。
เอ้ย อย่าดีกว่านะ เอ๊ะ ใครพูดอ่ะ
豪雪さん。
อ้าว คุณโกเซสึเข้ามานะครับ คุณคุณโกเซสึ
うーん。
เอ่อ ที่บอกว่าอย่าดีกว่าน่ะ ทำไมกันล่ะครับ มันไม่ใช่จะทำให้คุณโกเซสึมีความสุขหรอกล่ะครับ เอ่อ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกนะ ฉันก็แค่ได้ข่าวลือมาว่า fighter ที่ต่อสู้กับเขาหายตัวไปน่ะ ถ้าข่าวลือนี้เป็นความจริงแล้วก็นะ อ๋อ เราก็ตกอยู่ในอันตรายเลยนะ ถ้าเราไป challenge เขา เข้าใจได้ครับคุณโกเซสึ ฮ่าฮ่าฮ่าขำกลิ้ง มึงขำอะไร <laughs> มึงขำอะไรก่อน เฮ้ยมันน่ากลัวแล้วเว้ย ไอ้มาซารุไอ้หมอนี่ อืม ไม่เอานะโกเซสึซัง อย่า อย่าหลอกให้เรากลัวแบบนั้นสิ อ่า มันก็แค่เรื่องหลอกเด็กที่เจ้าของร้านเกมคู่แข่งขี้อิจฉาปล่อยให้กับพวก fighter แพร่กระจายออกไปละมั้ง
そうだな。
ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละมั้งเอ่อฉันคงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธว่ามันจริงไม่จริงหรอกนะ แต่ว่า เอ๊ะ มันจะมีอย่างอื่นอีกเหรอครับนั่นน่ะ เออก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะ เธอเอาไงล่ะอิจิโดจิ นี่มันเป็นทางเลือกของเธอนะ ให้คนอื่นตัดสินไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะฉันเหรอ
それは。
อื
よし。
ม ฉันคิดว่าฉันจะลองดูล่ะ
<laughs>
อ่า คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องพูดแบบนั้น เธอแค่ไปลองดูแล้วสนุกกับมัน เพราะว่าได้รับเชิญแล้วยังไงล่ะ มิกะ แล้วก็นอกเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะ ฉันอยากเห็นเธอเล่น Vanguard อีกครั้งหนึ่งน่ะ
ああ。
ฉันเองก็เหมือนกันแหละนะ
うーん。
ก็แค่อยากเห็นว่า Vanguard fighter หน้าใหม่จะไปได้ถึงไหนกันน่ะ
楽しみにしている。
รอไม่ไหวแล้วนะที่จะเห็นมันน่ะ
どうかな。
เธอช่วยแสดงมาให้ฉันเห็นหน่อยได้ไหม
たつきさん。
ทัตสึกิซัง โอเคเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู <laughs> ไปลองให้ดู
そうだな。
<laughs> ไปดูเลยนะ น่าอะไรที่ฉันอยากจะได้ยินล่ะ เธอทำมันได้แน่นอนหัวหน้า
ありがとう。
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน
よし。
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยล่ะ อ่า คุณโกเซสึซังก็ยังติดใจอยู่นะครับ ทำหน้ามุย มันจะเป็นอะไรไปได้อีกวะ หมายถึงว่า เป็นองค์กรลับ ยู เอฟ โอ เงี้ยเหรอ แบบจับการ์ด fighter ไปทดลองดูดสมองเงี้ยเหรอวะ แปลกๆวะ <laughs> เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับสองเนื้อเรื่องแล้ว ยังไม่มีชู้กันชู้กันเลย เฮ้ย แต่ว่ามันคลิปมันยาวแล้วอะคลิปมันยาวเราเราไม่สู้กันไม่เป็นไรเนาะใช่ปะถ้าตามคอนเซปต์ของเราเนี่ย เราต้องมีเนื้อเรื่องใช่ปะแล้วเราต้องมีสู้กันสู้กันแล้วเราก็จบตอนไง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ พวกคุณอดใจไว้รอตอนหน้าเราได้สู้กันสู้กันแน่นอนนะครับ เราน่าจะไปที่ตรงนี้นะครับ Cloud Tower ตรงนี้แล้วก็ไปสู้กับอ่าพ่อหนุ่ม Berserker ไม่ <laughs> ผมเรียกเขาพ่อหนุ่ม Berserker ได้ไงวะเขาชื่ออะไรนะ เคนจิปะคันจิ คันจิเจ้าของร้าน cardgeme อ่ะ เดี๋ยวเราคราวหน้าเราไปเจอเขากันนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็คงอยู่ความสนุกไว้เดี๋ยวเป็นแค่นี้ก่อนแล้วนะครับผม งั้นไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ See you again วันหน้า next time นะครับผมทุกคน bye bye ครับผม วันนี้ไม่มี cardfight โว้ย <laughs> ไว้คราวหน้า